สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการแปลสกิลเจ้า Sen Hime นะครับ เป็นตัว เอส อาร์ เนาะ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ Sen Hime จะหน้าตาอย่างนี้เนาะ เป็นน้องหอยนะครับ น้องปักหอยอยู่ไหนนะ นี่ผมไม่มีเนาะ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Sen Hime เนาะ แล้วผมจะรีวิวยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ยืมตัวเพื่อนเนาะ เพราะว่าผมเองไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปรีวิวกันที่ตัวเพื่อนเนาะ นี่เดี๋ยวผมเข้าไปยืม ฟึบขอปึ๊บ ใครให้ยืมนะอ๋อโทรุซังนี่เองเนาะ ผมยืมคุณโทรุซังแล้วกันนะครับ วันนี้เนาะ ฟึบ อ่า เดี๋ยวเรามาจะเริ่มแปลสกิลกันเลยนะครับ เอาตั้งแต่สกิลแรกกันเนาะ อันนี้คุณโทรุใส่มาเป็นแมวกวักคีร้อยเนาะ อันนี้โอเคนะครับ ใส่เป็นแมวกวัก อ่า เรามาดูกันที่สกิลแรกนะครับ สกิลแรกเป็นการโจมตีปกติหนึ่งเป้าหมาย แล้วก็ จะทำ damage สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเราปักหอยไปแล้วเนี่ย คือ Murex Halberd เนี่ย มันคือเจ้าหอยสกิลสามของ Sen Hime เนาะ อันนี้มันคือมันมันเชื่อมโยงกันนะครับ อันนี้คือหลังจากเราปักหอยไปแล้วเนี่ย สกิลนี้มันจะมีเอฟเฟกต์ตรงต่อท้ายตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นมานะครับ มันบอกว่า if ถ้าเราปักหอยไปแล้ว เราปักหอยไปแล้ว เราใช้สกิลหนึ่งตีปกติเนี่ย เราจะได้ อ่า stack หอยอ่ะ ไม่ใช่ stack หอย มันเป็น stack ปะการังนะครับ หนึ่งขั้นเนาะ อันนี้เรา stack ปะการังอะไร เดี๋ยวเรา stack ปะการังคืออะไร เดี๋ยวเราไปพูดกันอีกทีตอนสกิลสามเนาะ อันนี้เราจะได้ stack ปะการังหนึ่งขั้นนะครับ ถ้าเราโจมตีปกติเนาะ ถ้าเราอัพตันนะครับ ถ้าเราหลังจากเราปักหอยไปแล้วเนาะ ตรงนี้นะครับ อ่า เรามาดูในส่วนที่สองนะครับ สกิลที่สอง สกิลที่สองก็คือเป็นผมเรียกว่าสกิลน้ำวนแล้วกันเนาะ อ่า มันจะทำอะไรได้นะครับ มันจะมีส่วนของ passive แล้วก็ active เนาะ ในส่วนของสกิลติดตัวแล้วก็ส่วนของการกดใช้นะครับ ส่วนของสกิลติดตัวก็คือหลังจาก อ่า ทุกครั้งที่ศัตรูขยับตัวนะครับ แบบออกมาเล่นหรือว่าออกมาสวนหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่ศัตรูได้เล่นเนาะ Sen Hime เนี่ยจะเร่ง turn ตัวเองขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่คือส่วนของ passive เนาะ จุด อ่า จบแค่ตรงนี้นะครับ เร่ง turn ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทุกครั้งที่ศัตรูได้เล่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการกดใช้ก็คือจะทำ damage หนึ่งเป้าหมาย อยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดเนาะ ถ้าอัพตันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาก็คือจะติดสถานะ อ่า น้ำวน จะติด อ่า ปกติมันก็ติดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าอัพตันเนี่ยมันจะมีส่วนของการแช่แข็งมาให้เนาะ สถานะน้ำวนทำอะไรได้นะครับ เมื่อเราใช้สกิลสองใส่เนี่ย ใส่ศัตรูเนี่ย สถานะ สถานะน้ำวนก็คือจะลด speed ศัตรู ยี่สิบ หน่วยนะครับ เมื่อโดนสถานะนี้เนาะ สกิลสอง Sen Hime เนี่ยติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดชัวร์ๆนะครับ ไม่สามารถทำให้ไม่ติดได้เนาะ ถ้าคือถ้า Sen Hime ใช้สกิลสองใส่เนี่ยติดชัวร์ๆนะครับ ไอสถานะน้ำวนเนี่ยเนาะ แล้วเมื่อเราอัพตันจะมีส่วนของ passive อ่า เจ้า Deep Freeze มาให้เนาะ ก็คือถ้าเราใช้สกิลสองใส่ศัตรูใช่ไหมครับ ศัตรูจะถูกลดสามไฟนะ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เจ้าสถานะสถานะน้ำวนเนี่ย ปกติอ่ะมันจะไม่มีสถานะแช่แข็งนะ ถ้าถ้าเราโดนสถานะน้ำวน นอกจากจะลด speed ยี่สิบ แล้ว ไอไอเนี้ยคือมันจะโดนลด speed ยี่สิบ หลังจากโดนแช่แล้วนะครับ อันนี้ลด speed ยี่สิบ นี่คือหลังจากโดนแช่เนาะ ตอนแรกเราจะยังไม่โดนแช่นะครับ จะเป็นสถานะเจ้าน้ำวน สถานะน้ำวนเนี่ยก็คือจะลดลูกไฟสามลูกเมื่อถึง turn ศัตรูเนาะ แบบจบ turn ศัตรูไปนะครับ หลังจากศัตรูเล่นจบไปแล้วเนี่ยจะลดลูกไฟสามลูก แล้วถ้าถ้าเราอัพตันเนาะ ถ้าศัตรูไฟหมดพอดีนะครับศัตรูจะ โดนแช่แข็งหนึ่ง turn นะครับ เป็นสถานะ deep freeze เนาะ อ่า อันนี้แก้ไม่ได้นะครับสำหรับเจ้าสถานะ deep freeze ตรงนี้เนาะ แล้วเมื่อเราติด deep freeze นะครับ เราจะโดนลด speed ยี่สิบ หน่วยเนาะ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนิดนึงเนาะ ผมบอกว่าติดน้ำวนแล้วโดนลด speed ยี่สิบ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น โดนแช่ก่อนนะ ถ้าเราโดนแช่เราจะโดนลด speed ยี่สิบ นะครับ เมื่อกี้พูดผิดเนาะ อ่า ก็คือ skill เนี่ยใช้อ่าตัดไฟศัตรูนะครับ เราใช้ skill สองใส่ศัตรูปุ๊บ ศัตรูจะโดนลดสามไฟนะครับ หลังจากเล่นจบ turn ของศัตรูตัวที่โดนสถานะน้ำวนเนาะ อันนี้ก็เหมาะกับการใช้ใส่ตัวที่กำลังจะถึง turn ของศัตรูนะครับ สมมติว่า turn ต่อไปเป็น turn ของศัตรูตัวไหนเราก็ใช้ใส่ตัวนั้นอะไรแบบนี้เนาะ แล้วถ้าไฟเขาหมดพอดีเนี่ยเขาจะสมมติว่าตัวละครเขาใช้สามไฟใช่ไหมครับ แล้วพอจบ turn Sen Hime ก็จะ ติดของสถานะน้ำวนเนี่ยแล้วก็ลดไปอีกสามไฟนะครับ ก็จะเป็นหกไฟเนาะ ถ้าไฟเขาหมดพอดีเนี่ยเขาจะโดนแช่แข็งไปเลยนะครับ หนึ่ง turn เนาะ จะเป็นเจ้า deep freeze นะครับ ไม่สามารถอ่าแก้ไขได้นะครับ ไม่สามารถล้างออกได้ด้วยเนาะ สถานะนี้นะครับ แก้ไม่ได้เนาะ อ่า เรามาดูกันที่สถาอ่า skill ที่สามไม่ใช่สถานะเลยพูดผิด skill ที่สามนั่นก็คือ Summon Murex Halberd ก็คือปักเจ้า halberd ลงไปในสนามนะครับ มันจะอยู่ตรงอ่า พื้นที่ในการ summon ตัวเนาะ ก็คือ Murex Halberd เนี่ยก็คือเจ้าหอยเนาะ ปักหอยลงไปนะครับ ปัก halberd <laughs> ปักหอยลงไปเนาะในสนามนะครับ หลังจากเราใช้ skill นี้ไปแล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นเจ้าอันนี้เนาะ Tide of En อ่า Enter Eternity เออ นี่จะเป็น skill นี้แทนนะครับ Tide of Eternity เนาะ ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยครับ จะเป็น skill นี้แทนเนาะ มันจะกลายเป็น skill ด้านขวามือนี้เนาะ จะเป็นการดึงหอยนะครับ ระเบิดหอยเนาะ ผมเรียกระเบิดหอยนะครับ ไอ้ skill ขวามือเนี่ย โอเค เรามาดูกันที่การปักหอย หลังจากปักหอยไปแล้วทำหอยทำอะไรได้บ้างนะครับ หอยก็จะมีความสามารถดังนี้นะครับ ก็คือ ทุกครั้งที่ อ่าเพื่อนเราใช้ครบเจ็ดไฟ หลังจากเพื่อนเราใช้ครบเจ็ดไฟเนี่ย ทุกคนในทีมเนี่ยใช้ครบเจ็ดไฟ Sen Hime จะให้ลูกไฟสามลูก แล้วก็จะ buff damage ขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดห้า stack เนาะ ก็คือได้ห้า stack นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เพื่อนใช้ไฟนะครับ ไอหอยเนี่ยมันจะเก็บ stack เนาะ ก็คือยิ่งใช้ไฟเยอะเท่าไหร่ก็จะได้ stack เยอะเท่านั้นนะครับ สมมุติว่า ใช้ไปอ่าใช้เจ็ดไฟเนี่ย คือถ้าเราใช้ครบเจ็ดไฟเนี่ย เราจะได้ buff ดาบมาหนึ่งขั้น buff ดาบหนึ่งขั้นจะเพิ่ม damage ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งที่ใช้ครบเจ็ดไฟเนี่ยจะได้ลูกไฟสามลูกเนาะ ก็เป็นทั้งตัวปั่นไฟแล้วก็ตัวป่วนแล้วก็ตัว buff damage แล้วก็ตัว damage ใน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 ตัวเดียวเลยนะสำหรับ Sen Hime เนี่ยคือแบบคุ้มมากนะครับ ใครมีก็ปั้นเถอะเนาะ เพราะว่า skill น้องเนี่ยคุ้มมากนะครับ ทั้งป่วนทั้งลดไฟแล้วก็ ทั้ง buff damage แล้วก็เป็นตัว damage ด้วยนะครับ แถมเป็นตัว heal ในตัวด้วยนะ <laughs> เนี่ยมี skill heal ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอีกทีเนาะ โอเค ก็คือหลังจากเพื่อนใช้ไฟก็คือจะได้ อ่า จะได้ stack ตามลูกไฟที่ใช้นะครับ อันนี้ไม่งงเนาะ โอเค ไอ้ส่วนข้างบนนี้เราเคลียร์แล้วเนาะ โอเค เรามาดูในส่วนข้างล่างนะครับ ส่วนข้างล่างก็คือ อ่า Sen Hime เนี่ยจะต้านทานสถานะผิดปกติ อ่า ทุกชนิดนะครับ ถ้ายังไม่ได้ปักหอยเนาะ แต่ถ้าปักหอยไปแล้วจะไม่ต้านแล้วนะครับ คือจะต้านก่อนที่จะปักหอยนะครับ แล้วก็คือ อ่า แล้ว แล้วก็ถ้า ถ้าในการต่อสู้เนี่ย เพื่อนเราโดนโจมตีนะครับ Sen Hime หลังจากปักหอยไปแล้วจะ heal เพื่อให้เพื่อนกลับมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ได้รับนะครับ ว่าสมมุติว่าได้รับ damage หมื่นหนึ่งนะ Sen Hime จะ heal มาให้เพื่อนกลับมา สามหมื่น นะครับ เอ้ยไม่ใช่ สามหมื่น สามพัน นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น ก็คือ สามพัน เนาะ ก็คือถ้าโดน damage หนึ่งหมื่น ก็จะ heal กลับมา สามพัน นะครับ ก็คือจะรีเลือดให้เพื่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ได้รับเนาะ อันนี้ในส่วนของถัดมาก็คือ เมื่อเมื่อเพื่อนใช้ skill จะมีโอกาสได้ stack ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าถ้าอัพไม่ตันมันจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้เรามาดูกันที่อัพตันนะครับ อัพตันจะเป็นในส่วนของ skill อ่าเลเวลสามเนาะ ก็คือถ้าเพื่อนใช้ skill นะครับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าเพื่อนใช้ skill ที่ใช้ลูกไฟเนาะ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ stack เจ้า stack stack ปะการังเนาะ จะเป็น stack ปะการังที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ก็คือเจ้าส่วนตรงนี้เนาะ Sound of Sound of the Tide Sound of the Tide อันตรงนี้เนาะ Sound of the Tide ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษเนาะ <laughs> ก็จะได้ stack ตรงนั้นนะครับ มีโอกาสอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวถ้าถ้าอธิบายอย่างนี้อาจจะงงเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นอีกทีนะครับ เพราะว่าถ้าอธิบายอย่างเงี้ยมันอาจจะงงนิดนึง แต่ว่าถ้าไปลองเล่นจะไม่งงแล้วนะครับ คือถ้าอธิบายอย่างเงี้ยมันอาจจะงงนิดนึงเนาะ ก็คือง่ายๆก็คือเมื่อใช้ไฟเมื่อไหร่จะได้ stack เมื่อนั้นนะครับ ถ้าอัพเต็มเนาะ ผมพูดที่อัพเต็มไปเลยแล้วกันเนาะ คือถ้าใช้ใช้ไฟเมื่อไหร่ก็จะได้ stack ตามจำนวนไฟที่ใช้นะครับ พอครบ พอครบ อ่า พอครบไฟที่ใช้เจ็ดไฟก็คือจะได้ buff ดาบหนึ่งขั้น ก็คือเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อขั้น แล้วก็ได้ไฟสามลูกนะครับ อันนี้คือเจ้าส่วนตรงนี้เนาะ ส่วนของอัพตันนะครับ โอเค เรามาดู มาเรามาดูในแต่ละขั้นกันดีกว่าเนาะ ถ้าอธิบายอย่างนี้อาจจะงงนิดนึงนะครับ คือ skill มันรายละเอียดค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะเป็นตัวละครที่มีหลายอย่างในตัวเดียวเนาะ มีทั้ง heal มีทั้ง อ่า ลดไฟ มีทั้งสถานะ แล้วก็มีทั้ง damage มี buff damage นะครับ มันแบบ มันหลายอย่างเนาะ ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะงงนะครับ ก็คือ อ่า skill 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 สามที่อัพเลเวลสองนี่ก็คือ ถ้า Sen Hime ปักหอยลงมาแล้วใช่ไหมครับ ถ้า Sen Hime ปักหอยลงไปแล้ว เพื่อนทั้งทีมนะครับ จะได้ damage ลดลง จะได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นี่จะเป็นส่วนของตรงนี้นะครับ Sen Hime and and มูเล็ก ไม่ใช่เพื่อนทั้งทีมนะ ผมพูดผิดเนี่ย <laughs> Sen Hime แล้วก็เจ้าหอยเนี่ย Sen Hime แล้วก็หอยเนี่ย จะได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ Sen Hime จะถึกขึ้น แล้วก็หอยจะถึกขึ้นด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของการใช้ไฟเมื่อกี้เนาะพูดไปแล้วนะครับ ไอ้เจ้านี้เนาะก็คือยิ่งใช้ไฟเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ stack เยอะเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าอัพถ้าอัพมาที่เลเวลสามนะครับ เลเวลเลเวลสี่ก็คือ Sen Hime จะอ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมอ่านกันฟึบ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  Sen Hime จะต้านทานสถานะ ถ้า Sen Hime ยังไม่ได้ปักหอยนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลเวลที่ห้าก็คือ เวนมูเล็ก ถ้าปักหอยลงไปแล้ว Sen Hime จะได้ stack ปะการังสามขั้นเลยนี่ส่วนส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้า Sen Hime ปักหอยลงไปแล้ว Sen Hime จะได้ stack ปะการังสามขั้นทันที แล้วก็เลเวลสี่ถ้า Sen Hime ยังไม่ปักหอย Sen Hime จะต้านทานสถานะ แล้วก็เลเวลสามเมื่อเพื่อนใช้ไฟจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปลงไฟไปเป็น stack เจ้าปะการัง แล้วก็เลเวลสองก็คือ เมื่อปักหอยลงไปแล้ว Sen Hime กับเจ้าหอยเนี่ยจะถึกขึ้นมากๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอืมแล้วก็ในส่วนของ skill สองนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันต้านทานสถานะอยู่ตรงไหนนะ ชึบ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 อยู่ไหนวะเดี๋ยวผมอ่านกันเนาะ ก็คือก็คือไอ้เจ้าตรงนี้แหละเนาะ น่าจะเป็นส่วนของตรงนี้ปะเดี๋ยวผมอ่านตรงไหนว่านี่นี่นี่ อ๋อคือเจ้าหอยจะต้านทานสถานะด้วยนะครับ อันนี้ผมพูดผิดเนาะตรงนี้ เจ้าหอยเนี่ยจะต้านทานสถานะอยู่แล้วนะ เจ้าหอยเนี่ยหอยเนี่ยเมื่อคืนมันต้านทานสถานะอยู่แล้วเนาะ ส่วนอ่าเจ้าตัวเลเวลสี่เนี่ยก็คือถ้า Sen Hime ยังไม่ปักหอยเนี่ย Sen Hime จะต้านทานสถานะทุกชนิดนะครับ จนกว่าจะได้ปักหอยเนาะ นี่พูดอย่างนี้อาจจะงงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill สามที่เป็นแบบที่สองเองเนาะ มันมีมันมีหลายส่วนนะครับสำหรับเจ้า Sen Hime เนาะ อันนี้ผมจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยเนาะ ก็คือ ถ้า Sen Hime เข้า turn จะได้ stack อ่า stack หอยหนึ่งขั้น ถ้าไอที่อยู่กับเจ้าหอยเนี่ยคือ stack ปะการังเนาะ แต่ถ้าอยู่กับ Sen Hime เนี่ยจะเป็น stack หอยนะครับ งงไหมอาจจะงงเนาะ เดี๋ยวรอเรารอดูตอนใช้งานอีกทีนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเนาะ อาจจะงงนิดนึงนะครับ ก็คือเมื่อเข้า turn Sen Hime Sen Hime จะ ได้ stack เจ้าหอยเนี่ยหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นเพิ่ม damage ขึ้นมาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เห็นไหม นี่ก็คือขั้นแรกเนี่ยตอนไม่มี stack เลยเนี่ยมันแรงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ให้ทุกอ่าทำ damage หมู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ พอเข้า turn Sen Hime รอบถัดมาจะได้หนึ่งขั้นหนึ่งขั้นก็เพิ่มหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยยี่สิบ พอพอ turn ที่สามก็ได้สองขั้นก็เป็นสามร้อยยี่สิบ แล้วก็สูงสุดที่ห้าขั้นนะก็คือหกร้อยยี่สิบนะครับ ขั้นละร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเพิ่ม damage ขั้นละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้อันนี้งงไหมอันนี้น่าจะไม่งงเนาะ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุกๆขั้นเนี่ยจะเพิ่ม damage อยู่ที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สูงสุดที่ห้าขั้นเนาะ พอขั้นห้าเนี่ยเพิ่ม damage ห้าร้อยบวกกับเจ้าตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเป็นหกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็เจ้าหอยเนี่ยเมื่อเรากดระเบิดหอยอยู่แล้วเนาะ ก็คือถอนถอนหอยเรียกอะไรก็ได้นะ ผมเรียกระเบิดหอย เมื่อหอยมันระเบิดไปแล้วเนี่ยครับ stack ตรงเนี้ยมันจะหายหมดเลยนะ เราต้องมาเก็บใหม่นะครับ ถ้าเราปักรอบอ่า ถ้าเราใช้รอบหน้าเนี่ย ก็คือเวลาเราดึงหอยเนี่ยหอยมันจะถูกทำลายด้วยนะครับ หอยมันจะหายไปเลยเนาะ แล้วเราต้องมาปักใหม่นะครับ stack ตรงนี้ก็จะหายไปด้วยนะ เราต้องมาเริ่มเก็บใหม่นะครับ หรืออีกกรณีนึงก็คือหอยแตกนะครับ ถ้าหอยแตกเนี่ย หอยแตกปุ๊บ stack ตรงนี้ก็จะหายไปเหมือนกันนะครับ มีสองอย่างนะคือเราใช้เองก็คือ stack หาย ถ้าหอยแตกก็คือ stack หายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยเนาะ อาจจะงงนิดนึง ผมพูดอาจจะงงนิดนึงนะครับ เพราะว่า skill มันรายละเอียดมันเยอะจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Sen Hime เนาะ เดี๋ยวเราลองกับคนนี้เลย เมื่อกี้ผม test แล้วว่าผมไม่ตายเนาะ <laughs> ได้ลองเจ้า Sen Hime ด้วย โอเค เราไปลองกันเลย นี่ผมเอา Sen Hime ลงเนาะ ทีมนี้เลยถึก
月の光
ๆ นี่ อันนี้ Sen Hime เนาะ
照らしたまえ。
อ่ะกูกลางเขตไปก่อนปุ๊บ อันนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้ Sen Hime คือมันจะต้านทานสถานะผิดปกติทุกอย่างแล้วนะ จนกว่าจะปักจนกว่าจะปักหอยนะครับ เดี๋ยวผมปักหอยกันเนาะ ปุ๊บ โอเค แป๊บหนึ่งทำไมมันแหลกๆ ผมลืมปิดอะไร ผมขอปิดนู่นนี่นั่นก่อน แหลกเหลือเกิน ชึบ ชึบ โอเค หายยัง หายยัง น่าจะหายแล้วเนาะ โอเค skill สอง Sen Hime เนี่ย มันจะยังไม่ติด มันจะยังไม่ติดสถานะน้ำวนนะครับ จนกว่าจะปักหอยเนาะ ก็คือเราต้องปักหอยก่อนนะครับ
お月にします。心配しないで。私がみんなを守るから。
ปึ๊บ นี่ Sen Hime ก็ turn จะเร็วมากเลยนะ เห็นไหมครับ ในกลางโลกไป นี่ ตอนนี้ ตอนนี้คือเราดู เราดูกันที่ อ่า เมื่อกี้ผมลืมพูดถึง stack ปะการังเนาะ อ่า อันนี้เรามาดูกันที่ stack ปะการังนะครับ เมื่อกี้ตอน Sen Hime ปักเนี่ยจะได้สาม stack เนาะ ตอนนี้คือมันครบไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ คือใช้ไฟไปเจ็ดดวงละ มันครบไปหนึ่งรอบแล้ว แล้วตรงนี้อีกสองอันก็คือใช้ไปเก้าดวงแล้วนะครับ จากทั้งหมดเมื่อกี้เนาะ ก็คือได้ buff ดาบมาหนึ่งขั้นนะครับ มันจะได้ มันจะได้ buff ดาบหนึ่งขั้นทุกๆเจ็ดไฟที่ใช้นะ เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้มีสอง stack นะครับ ดูตรงนี้นะ ตรงนี้มีสอง stack นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สามไฟปุ๊บ มันจะกลายเป็นห้า stack เนาะ เห็นไหม มันจะเป็นห้า stack นะครับ แล้วเดี๋ยวผมใช้ skill สอง Sen Hime skill สอง Sen Hime เนี่ยคือจะเป็นการลดไฟศัตรู แล้วก็ถ้าไฟศัตรูหมดเนี่ยศัตรูจะถูกแช่แข็งนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ใส่ชิรานุยเนาะ ถ้าชิรานุยโดนแช่แข็งก็แปลว่าศัตรูไฟหมดเนาะ แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ห้าขั้นเนาะ พอใช้ไปจะเป็นเจ็ด แล้วก็มันจะเด้งกลายเป็น buff ดาบนะครับ ดูนะ เห็นปะ มันจะกลายเป็น buff ดาบสองขั้นเนาะ ยังไม่โดนแช่เนาะ ตอนนี้คือไฟก็ยังไม่หมดนะครับ รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ skill Sen Hime เนาะ ถ้าอาจจะอาจจะงงตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะ เพราะว่าผมพูดได้ไม่หมดเนาะ เพราะว่ารายละเอียด skill มันเยอะจริงๆนะครับ
ほらほら、松ぼっくりくらえ。
เออ
の力をみんなに託します。
ดูนะ ตอนนี้ ตอนนี้คือมีศูนย์ขั้น <laughs> แล้วตอนนี้มีศูนย์ขั้น อ่า มีศูนย์ขั้น พอใช้ skill นี้ไปปุ๊บ จะจะได้สอง stack นะดูนะ ผมจะใส่เจ้า เจ้าอะไรดีอะเชื่อหนุ่ยอีกรอบแล้วกัน ได้ปะ ไม่ได้ เอาเป็นใครดี เอาเป็นโคมัตสึแล้วกัน ปุ๊บ เอาน้องตายไปเลย <laughs> แรงเกินน้องตายเลย ไม่เป็นไรเนาะ อ่า ดูตรงนี้นะครับ สองขั้น พอใช้ skill สามปุ๊บ
月の光。
มันจะเป็นสามขั้น เห็นปะ มันจะมันจะเพิ่มตามลูกไฟนะครับ เดี๋ยวดูนะ สามขั้น ใช้สามไฟปุ๊บ จะเป็นหกขั้น ปุ๊บ หกไฟปุ๊บ อ่า หกขั้นปุ๊บใช้อีกสองไฟมันจะได้หนึ่ง stack นะ แล้วก็กลายเป็น buff ดาบหนึ่งอันนะครับ ดูนะ เห็นปะ กลายเป็นสามขั้นละ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนึ่งขั้น งงไหม อาจจะงง อาจจะงงแน่ๆเลย ผมว่าต้องมีคนงงแน่ๆเลย อันนี้ถ้าไม่เข้าใจผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันเข้าใจแล้วอ่ะ มันรายละเอียดมันเยอะจริงๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่ Sen Hime นี่ดูนะ สองขั้น stack หอยสองขั้น พอเข้า Sen Hime จะเป็นสามขั้นนะ ดูนะ ปึ๊บ เห็นปะ เห็นไหมครับ เป็นสามขั้น เห็นปะ นี่ เป็นสามขั้นเนาะ แล้วพอเราใช้ skill สองนี่ปุ๊บ stack ปะการังเราก็จะเพิ่ม ใช้ใส่ใครดี ใช้ใส่โอโรจิ อู้เกือบตาย คือถ้าศัตรูไฟหมดพอดีอะ ศัตรูจะโดนแช่แข็งนะครับ แช่แข็งแบบแก้ไม่ได้ด้วยเนาะ อ่า เดี๋ยวผมว่าน่าจะเก็บ stack หอยไม่ครบห้าขั้นแน่เลยอะ <laughs> อ่า เดี๋ยวเรา เราจะ buff ดาบให้ครบห้าขั้นไปเลยเนาะ เราก็ตอนนี้มีสามขั้น stack ปะการังสามขั้น แล้วเราก็กด skill สามฮาคุเพิ่มเป็นหกปุ๊บ เห็นไหม โจโจ้ฮิวไหม โจโจ้มีไฟป่ะ ฮิว เดี๋ยวดูโอโรจินะ ผมว่าโอโรจิน่าจะโดนแช่นะ เห็นป่ะ โอโรจิโดนแช่นะครับ อันนี้คือโดนแช่เพราะว่าลูกไฟหมดเนาะ คือมันจะลดสามลูกไฟนะครับ หลังจากจบ turn อ่า ศัตรูตัวที่โดนน้ำวนเนาะ แล้วก็โดนลด speed ยี่สิบด้วยนะครับ นี่เห็นป่ะ ตอนนี้มีหกขั้น ผมใช้หนึ่งไฟจะเป็นเจ็ดขั้น แล้วกลายเป็น buff ดาบ อืม
私と一緒に。
พอเข้า turn Sen Hime ก็จะ stack หอยหนึ่งขั้น เห็นไหมครับ หอยตรงนี้จะ จะมีขั้นๆด้วยเนาะ ก็คือเมื่อเข้า turn Sen Hime จะได้หนึ่งขั้นตลอดนะครับ เดี๋ยวผมสาดจะใส่เจ้า นี่เซเมีย เดี๋ยว turn หน้าพอถึงเข้าถึง turn Sen Hime ผมจะดึงหอยแล้วนะ ผมจะระเบิดหอยแล้วนะ เดี๋ยวผมใช้ไฟกัน ใช้ไฟให้มันครบ ให้มันครบเจ็ดขั้นก่อน ตอนนี้มีสองขั้น ใช้ครบเจ็ดขั้นปุ๊บจะได้ buff ดาบมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ มีแต่คำว่าขั้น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 เนอะ ถ้างงต้องขอโทษจริงๆนะครับ มัน มัน มันมีแต่คำว่าขั้นขั้นขั้นอ่ะ คือมัน stack มันเป็นขั้นขั้นหมดเลยอะ สำหรับ Sen Hime เนาะ อ่า ตรงนี้เป็นห้า stack นะครับ สำหรับเจ้าปะการัง กด skill สามไปจะเป็น จะ stack จะหมดไปเลยนะครับ แล้วก็กลายเป็น buff ดาบ ปุ๊บ เห็นปะ จะกลายเป็น stack หนึ่งขั้น นี่ตอนนี้คือ buff ดาบห้าขั้น แล้วก็ buff หอยห้าขั้น ถ้าเราเล่นกันปกติก็คือตอนนี้คือ Sen Hime มันจะแรงมากนะครับ เดี๋ยวดูเนาะ ผมจะกดถอนหอยให้ดูนะครับ กดระเบิดหอยเนาะ skill สามดูนะครับ มันจะแรงมากเลยเนาะ สำหรับเจ้ารีวิว Sen Hime เนี่ย Sen Hime คือตัว damage late game ที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากเลยนะครับ แบบรุนแรงมากๆนะครับ เพราะว่ามี buff damage ของไอ้เจ้าดาบทอง แล้วก็ อ่า stack เจ้าหอยด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันแรงเท่าไหร่เนาะ ดูนะ มันจะหายหมดทีมเลยหรือเปล่า มาดูกัน ตูม เห็นไหมครับ เจ็ดหมื่น แรงมาก นี่ แล้วพอ อ่า เจ้าฮาวเบิร์ด ก็คือเจ้าหอยเนี่ย เจ้าหอยแตกไปแล้วเนาะ เราก็ต้องมาปักใหม่นะครับ เจ้า stack ปะการังก็จะหายไปเนาะ stack หอยบนหัว Sen Hime ก็จะหายไปด้วยนะครับ ก็คือต้องมาปักใหม่เรื่อยๆนะ ถ้าเจ้า stack หอยหายไปเนี่ย เห็นปะ ปึ๊บ ก็คือมันจะได้ลูกไฟสามลูกด้วยนะ หลังจากใช้ลูกไฟเจ็ดลูกนี่ ผมปักหอยใหม่ ปึ๊บ
Onmyoji.
โยนก้อนหินใส่หัว ตู้มตายยัง เอาตายแล้วละ ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับรีวิวเจ้า Sen Hime นะครับ ถ้างงผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่า สกิลมันละเอียด อ่า รายละเอียดค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้า ถ้าใครงงก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าผมพยายามสุดๆแล้วเนาะ อธิบายให้เข้าใจนะครับ แต่ว่ารายละเอียดมันเยอะจริงๆเนาะ ก็ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเนาะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณโทรุซังด้วยนะครับ ที่ให้ยืมตัวละครมารีวิวกันเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมฝากกดติดตามนิดนึงเนาะ ก็ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่กดผมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาดูช่องผมเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนจริงๆนะครับ ที่ดูจนจบคลิปเนาะ ไม่รู้ใคร มีใครจะดูจนจบคลิปหรือเปล่า วันนี้ผมก็ลิ้นพันรัวๆเลยเนาะ <laughs> พูดผิดพูดถูกตลอดเลยวันนี้ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับเนาะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลด speed การพูดหน่อยละ เพราะว่ารู้สึกพูดเร็วแล้วลิ้นพันเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูจนจบคลิปเนาะ ขอบคุณครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปผมครั้งแรกผมฝากกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนครับ